วันนี้นะคะเรามาอยู่กันในช่องศาลาศิวาลัยนะคะ วันนี้นะคะเปียจะพามาดู ซุ้มนั่งเล่นโมเดิร์นนะคะ ว่า จะเป็นยังไงและเป็นไม้อะไรนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นศาลาซุ้มโมเดิร์นนะคะของเรานะคะ ซึ่ง หลังคานะคะก็จะเป็นทรงปัญญาแต่ว่า เราจะ ลงศาลาเป็นสีขาวนะคะ ให้มันดูมีสไตล์โมเดิร์นขึ้นมานะคะ ก็ให้มันดูแบบดูคลาสสิกดูทันสมัยขึ้นมาหน่อยดูเป็นแบบโมเดิร์นขึ้นมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นศาลาไม้สักนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆเลยเนาะ ศาลาตัวนี้นะคะจะเป็นซุ้มนั่งเล่นนะคะ จะเป็นไม้สักนะคะ ก็ เราไปดูกันใกล้ๆกันเลยนะ ตัวนี้นะคะจะเป็นศาลาไม้สักนะคะ เป็นศาลาสักทองสักใหม่นะคะ นี่ เราจะลงด้วยสี RTB สีขาวนะคะ ส่วนโครงสร้างหลังคานะคะ ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ เช่นไม้สะเดานะคะ โครงสร้างหลังคาเปียก็จะทา ศาลาเป็นสีขาวเหมือนกัน ให้เป็นสีขาวทั้งหลังเลยเนาะ แต่ส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเป็นตัวพื้นนะคะ ก็คือเปียไม่อยากแนะนำให้ลูกค้าใช้เป็นสีขาว เพราะว่าเวลาเราเดินเหยียบอะค่ะ มันก็จะ เลอะเทอะง่ายนะคะ ก็เลยลูกค้าก็เลยสั่งเป็นใช้เป็นสีสักทองแทนนะคะ ให้สีมันกลืนกับเนื้อไม้เวลาเดินเหยียบเข้าไปนะคะ มันก็ทำให้ไม่เลอะนะคะ ก็จะดูโมเดิร์นไปอีกแบบหนึ่ง ส่วนการรักษาสีขาวนะคะ การรักษาและการใช้งานของมันก็อาจจะต้องมีการเก็บสี หน่อยนะคะ สัก สีพวกนี้ก็คือเอาจริงๆ คือไม้พวกนี้มันก็ผ่านการอบแล้วก็ผ่านการตากแดดอะไรเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีความชื้นในตัวของมันนะคะ มันก็อาจจะมีความหดบ้างแม้จะเป็นไม้สักนะคะ แต่ว่าไม้เวลามันห่างมันหดอะไม้สักมันก็จะเป็นแค่นั้น แต่ว่าไม้จะไม่ดีดไม่เด้งเหมือนพวกไม้เนื้อแข็งนะคะ ก็การทำความสะอาดก็คืออาจจะต้องมีการเก็บงานสีที่ค่อนข้างไวกว่าสีพวกสีสักทองนะคะ แล้วก็ การหดการห่างมันก็จะมีความเห็นได้ชัดกว่า แต่ถ้าลูกค้ารับในส่วนตรงนี้ได้นะคะ ก็คือสีขาวก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ ที่มีความสวยงามมากๆ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นดอกฉลุนะคะ ก็จะเป็นไม้สักเหมือนกันนะคะ ก็คือสามารถเลือกสีได้เลยนะ เลือกแบบได้เลยนะคะ ว่าจะเป็นแบบไหน หลังคานะคะ ตัวนี้เปียจะใช้เป็นหลังคาทาสีเป็นสีเทานะคะ สีเทากับสีขาว นี่ มันก็จะดูโมเดิร์นนะคะ ก็สวยงามนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนสีหลังคานะคะ ตัวซุ้มเนี่ยเป็นสีขาว แต่ว่าสีหลังคาก็จะเป็น สีฟ้า ก็ได้ค่ะ สีน้ำเงินในนี้ก็คือจะขายดีนะคะ ก็จะมีความเป็นโมเดิร์น เราไปดูกันรอบๆเลยว่ามันมีความสวยงามยังไง สำหรับลูกค้านะคะที่ ไม่ชอบสีเป็นสีตัวเนื้อไม้เองชอบความโมเดิร์นของศาลาที่มันมีความเป็นสีขาว นี่ก็ สามารถเป็นอีกตัวหนึ่งเลยนะคะ ที่ลูกค้าจะ เลือกไปนะคะ ก็ ยังไงนะคะ เปียก็ฝาก ศาลาศิวาลัยของเราด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจซุ้มสไตล์โมเดิร์นนะคะ ที่เป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ก็คือสามารถสั่งเปียได้เลยนะคะ ยังไงก็ ฝากกดติดตามนะคะ ช่อง YouTube เพจของเรานะคะ หรือถ้าใครสนใจนะคะ มีข้อสงสัยตรงไหนก็คือสามารถสอบถามได้เลย